ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค อาการคัน เชื้อราบนศีรษะ ดีท็อกซ์สารเคมี ทำให้ผมกลับมานุ่มนวลเงางาม ตอบทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติ 100% เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2565 เวลา 13 นาฬิกา ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ได้เชิญชาวบ้านในจังหวัดลำพูน ประชุมรับฟังความคิดเห็น โครงการมอบให้เอกชนดำเนินการ หรือร่วมดำเนินการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชน เพื่อแปรสภาพเป็นพลังงานไฟฟ้าขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน มีนายอนุพงษ์ วาวงศ์มูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธาน พร้อมนายอนุสรณ์ วงศ์วรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พฤกษ์ อัครรังสี และรองศาสตราจารย์ ดร. อนบ วงศ์เรือง ผู้แทนจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อธิบายถึงวัตถุประสงค์ของการประชุม และความเป็นมาของโครงการ เทคโนโลยีการจัดการขยะชุมชนอย่างยั่งยืน กระบวนการผลิตพลังงานสะอาดจากวัตถุเหลือใช้ การป้องกันผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม และกระบวนการกำกับดูแลโครงการ ก่อนการประชุมมีประชาชนประมาณ 500 คน และมีประชาชนส่วนหนึ่งจำนวนมากกว่า 200 คน ที่ไม่เห็นด้วยกับการสร้างโรงไฟฟ้าขยะ ก็เดินทางมารวมตัวหน้าห้องประชุม แสดงจุดยืนไม่เห็นด้วย และไม่ต้องการให้สร้างโรงไฟฟ้าขยะในเขตรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน เลยได้นำป้ายมาชูเขียนข้อความเช่น ไม่เอาโรงไฟฟ้าขยะ และถ้ามันดีเอาไปตั้งไว้บ้านพวกคุณเลย และสวมเสื้อเขียนข้อความว่าไม่เอา ติดไว้ด้านหน้าอกเสื้อด้านซ้ายอีกด้วย และกล่าวโจมตีกลุ่มทุนเอกชนที่จะเข้าไปดำเนินการกำจัดขยะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนอย่างต่อเนื่อง ว่าการประชุมครั้งนี้เป็นเพียงรับฟังความคิดเห็นเท่านั้น ไม่ใช่การลงมติประชาพิจารณ์แต่อย่างใด มนู พุทธิมูล รายงาน